คุณผู้ชมวันนี้ครัวแม่เอ๋จะพามาทำแกงปลาอ่าผัดพริกแกงปลากดหน่อไม้ดองนะคะ เริ่มจากนี้เลยค่ะเราใส่น้ำมันหมูลงไปเลย น้ำมันหมูเราเจียวเองค่ะคุณผู้ชม พอน้ำมันเริ่มร้อน เราใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะคุณผู้ชม จะไม่ ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ลูกชายอยากกิน เดี๋ยวนะปรับกล้องแป๊บนึงนะคะ ตา ตากล้องมือใหม่หลานชายมาช่วยถ่ายให้นะคะ คุณน้ำเกี้ยงคุณน้ำเกี้ยงมาช่วยถ่ายให้ เราผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เราก็จะมีเนื้อปลากดค่ะคุณผู้ชม เราสับชิ้นไว้แล้วนะคะ มีหน่อไม้ดองที่เราต้มไว้แล้วค่ะ ผักก็จะมีพริกอ่อน กับมะเขือนะคะมะเขือที่ปลูกไว้เองนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีใบมะกรูดกับใบกะเพราค่ะเราเด็ดไว้เรียบร้อย โดยความช่วยเหลือของคุณน้ำเกี้ยงกับคุณซ็อกเกอร์ ผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ หอมเหลืองดีทำอะไรคะเราก็ใส่ปลาลงไปเลย แล้วก็ผัดค่ะคุณผู้ชม ค่ะจากนั้นเราก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ปลาสุกไม่แห้งเราแบบนี้เออ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ทีนี้เราใส่น้ำแล้วเราก็จะไม่คนแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่เราสามารถจะปรุงรสได้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ใส่น้ำตาลไปตัดรสนิดหน่อยนะคะ แม่จะชอบใส่เกลือนิดหน่อยค่ะเพราะใส่น้ำปลาอย่างเดียวก็มันมันเค็มไม่แหลมพอ เราจะใส่น้ำใส่เกลือไปไปปลายช้อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลา แล้วก็เขี่ยปลาเขาจมน้ำนิดนึงนะคะเพราะน้ำเริ่มเดือดแล้ว จากนั้นนะคะเราก็ใส่หน่อไม้ดองที่เราต้มไว้ค่ะใส่ไปเลยโรยไปเลย แกงเผ็ดปลากดหน่อไม้ดองก็จะออกร้อนแรงนะคุณผู้ชม จะเผ็ดพริกแกง ร้อนหน่อไม้ดอง ร้อนกะเพรา หอมใบมะกรูด รับรองแซ่บมากค่ะ เป็นอาหารจานที่ว่ารสจัดเลยค่ะ เขาเดือดแล้วนะคะ เราก็คนเขาหน่อยนะคะ ปลากดตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้สามโลครึ่ง ต้องแบ่งเอาเนื้อมาแกงค่ะ แกงทีเดียวหมดนี่ คงหม้อเบอร์ใหญ่มากค่ะ ค่ะ รอให้เขาเดือดอีกนะคะ คุณผู้ชมคุณตากล้องเริ่มจะเมื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ เรารู้ ยื่นยื่นออกมาเออค่ะ ดูเขาเริ่มเดือดไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เราจะไม่ตัดคลิปแล้วนะคะ เป็นแกงที่หอมมากน้ำเกี้ยงเคยกินแกงป่าปลาไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับ น้ำเกี้ยงจะได้กินแกงปลานะครับ รับรองเผ็ดร้อนแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ระหว่างนี้เราก็รอปลาเขาสุกก่อนนะคะคุณผู้ชม เราก็ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ รอปลาสุก เดี๋ยวมาดูทีตอนปลาสุกเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเดือดปลาเขาสุกดีแล้วนะคะ เราก็มาชิมน้ำแกงก่อนเนาะ แกงปลาจะคนมากไม่ได้เดี๋ยวปลาเขาเละ โอเคค่ะ เกือบดีเดี๋ยวเราเติมน้ำปลานิดหน่อย หอมค่ะ อร่อย จากนั้นเราก็ใส่ผักค่ะคุณผู้ชม ใส่พริกอ่อน ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็รอให้ผักเขาสุกสักนิดนะคะน่ากินสุดๆนะคะคุณผู้ชมกลิ่นหอมเย้ายวนมาก เดี๋ยวเรารอเขาสุกนะคะ เดี๋ยวปิดฝาอีกทีนึงเนาะ ค่ะ พอพริกเขาเริ่มสุกนะคะ มะเขือสุก เราใส่ผักที่โรยลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดกับกะเพรานะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ก็ เสร็จเลยค่ะคุณผู้ชม พอใส่ผักพวกนี้ไปก็เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ น่ากิน น่ากินไหมคะคุณผู้ชม ดูกันใกล้ๆนะคะ โอ้ขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แกงป่าปลากดกับครัวแม่เอ๋ ไม่ใช่สิผัดพริกแกงปลากดหน่อไม้ดอง นะคะ แล้วพบกับครัวแม่เอ๋ได้ใหม่ในครั้งต่อไปว่าแม่เอ๋จะทำเมนูอะไรนะคะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้สวัสดี